สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับ ช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับ ทุกทุกท่านกันเลยนะครับ ก็กลับมาพบกันเนาะสำหรับในที่ในคลิปนี้กันแล้วนะครับ ก็จะเป็นนะครับในปกสลากที่ปกลายเซ็นนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ส่องแบบนี้เนี่ยมาหลายงวดแล้วนะครับ ก็ลองมาดูในงวดนี้นะครับ ซึ่งก็นั่นแหละนะครับ ปกสลากฉบับจริงๆมาผมก็ดูว่าเอ๊ะนะครับเหมือนจะเคยเห็นอยู่ในงวดไหนที่มีปกลายเซ็นแบบเนี้ยนะครับเนาะอ่ะก็ลองมาดูแล้วกันนะครับเนาะอ่ะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ใครชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับเนาะอ่ะก็มาดูกันแล้วกันก่อนจะไปรับชมคลิปยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วย หรือใครมีแนวทางดีๆแนวทางเด็ดๆหรือคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับสำหรับในปกสลากล่าสุดเป็นลายเซ็นแบบนี้นะฮะวันที่สิบหกเนาะซึ่งก็ถ้าย้อนไปดูนะครับมันปกเป็นแบบนี้ปีที่แล้วก็คล้ายๆกันนะครับสำหรับในปกปีหกหกนะครับก็คล้ายๆกันก็คล้ายๆกันเนี่ยมีสองเส้นขีดๆแบบเนี้ย เนาะอืมหรือว่าเลขอาจจะออกเหมือนในปีที่แล้วนะครับซึ่งก็ไม่แน่มันอาจจะนะครับเหมือนปก วันแรงงานก็ได้นะครับเหมือนในงวดที่แล้วเนี่ยเนี่ย ปกคล้ายๆกันนะครับรูปปกคล้ายๆกันเนี่ยรูปเนี่ยคล้ายๆกันก็ไปเอาของปีที่แล้วมาออกนะครับซึ่งสลับตำแหน่งกันเนาะเนี่ยหนึ่ง หนึ่ง หกเนี่ยเอาบนกับล่างมาจับกันเนี่ยก็ก็มาตรงๆนะครับ ก็ล่าสุดก็ก็ไม่แน่นะครับอาจจะสลับกันนะครับซึ่งย้อนไปดูอีกนะครับ ก็เหมือนนะครับเหมือนเหมือนในปีหกห้าเนาะปีหกห้ายิ่งยิ่งเหมือนกับในปีหกเจ็ดเนี่ยล่าสุดเนี่ย นะครับปกสลากเนี่ยปีหกห้านะครับ เนี่ย ยิ่งเหมือนกันกว่าในปีเมื่อกี้นะครับ เนี่ยตรงมุมตรงเหลี่ยมตรงเนี้ยคล้ายๆกัน แทบจะเหมือนเหมือนเหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับอ่าเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะฮะ เลขจะออกเหมือนในงวดนี้ไหมนะครับก็ถ้าออก ก็อาจจะสลับตำแหน่งกันหรือเปล่าหรืออาจจะออกหนึ่ง สองหรือนะครับศูนย์ หกก็ได้นะครับหรืออาจจะสลับกันเป็นศูนย์ สองเนาะอ่าหนึ่ง ศูนย์ เอาหรือจะออกหนึ่ง หกอีกนะฮะเนาะเออนะ ก็ไม่แน่นะครับอาจจะออกหนึ่ง หกเลขเดิมหรือเปล่านะหนึ่ง ศูนย์หรือหรือสอง หกก็ได้นะครับสอง หกเนาะสอง หกหรือหก สอง เก้าเนี่ยอ่าเลขดังในงวดที่แล้วก็อาจจะมาออกในที่ในงวดนี้นะครับก็เป็นได้นี่แหละถ้ามันคล้ายกันสุดๆเลยก็คือในของในปกปีหกห้านี่แหละนะครับที่ปกลายเซ็นคล้ายๆกันถ้าถ้าถ้ารูปเนี่ยถ้าถ้าคล้ายกัน ก็คงจะเป็นนะครับในที่ ถ้าคล้ายกันนี่ก็คงจะเป็นในปีนี้แหละเนาะปีหกหกนะครับ ที่เป็นคล้ายๆกันนะครับเดี๋ยวมันมีปกก่อนหน้านี้อยู่นะครับ แต่ยังไงมันก็มีคล้ายอีกนะครับเนาะไม่ใช่คล้ายเฉพาะปกแบบนี้นะครับก็มีคล้ายในปกที่เป็นวันสำคัญเหมือนกันนะครับเนี่ย อันนี้ก็คล้ายนะครับ นี่นะครับ เนี่ยแต่เส้นตรงนี้มันจะเยอะๆหน่อยนะครับอาจจะมีเพิ่มตรงนี้มาหน่อยตรงเหลี่ยมตรงนี้นะแต่มันก็คล้ายๆกันนะครับถ้าว่าเอาสองงวดที่คล้ายๆมาเปรียบเทียบกันทั้งสองงวดนี้นะครับ อืมตัวเลขก็ไม่ได้ใกล้เคียงกันเลยเนาะ ตัวเด่นไม่มีเหมือนกันเลยนะครับแล้วเนี่ยเนี่ยผมว่ามันต้องมีสักปกแหละนะครับอาจจะเป็นปกปกนี้หรือปกนี้นะถ้าปกนี้ก็สลับ เจ็ดแปด เจ็ดห้านะอ่ะเจ็ดห้ามาแล้วนะหรือแต่ก็มีมีมีไม่กี่ตัวเนาะสำหรับในปกเนี้ยนะครับเนาะ อ่ะก็ลองดูแล้วกันนะครับมันจะออกไปในที่ในปกไหนนะครับซึ่งเดี๋ยวดูในสถิตินะครับปกสลากในก่อนหน้านี้นะว่าจะปกมันเป็นแบบไหนนะครับ หรือใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงนี่ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับข้างล่างใต้คลิปกันได้นะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับบางทีหวยออกมาแล้วนี่ก็อาจจะไม่มีตัวเลขในนี้เลยก็เป็นไปได้นะครับเนาะ ซึ่งน่าจะเหมือนในปี ปีหกหนึ่งหรือเปล่า ปีหกหนึ่ง ศูนย์ ปีหกหนึ่งก็คล้ายๆกันนะ อันนี้ก็จะเป็นในปกสลากนะครับในปีต่างๆเนาะ นี่อันนี้ของปีหกหนึ่งนะครับ แต่มีถ้าถ้าถ้ามีสองคนอีกคล้ายกันอยู่นะแต่มีสามคนนะครับเนาะ แต่ดูมุมดูรูปนี่มันก็ก็ใกล้เคียงนะครับเนาะ นี่ใกล้เคียงกับปีล่าสุดซึ่งในปีนั้นออกสองเก้า หกสองเก้าสองศูนย์ หกสองเก้าสองศูนย์ หก สองเก้า หกสองเก้าสองศูนย์ก็อ่ะมันก็ใกล้เคียงกับในงวดนี้เนาะอ่าหรืออาจมันจะอาจจะเป็นในสองหกนี่ เนาะอ่าถ้าตัวเลขที่น่าสนใจก็สองหกนะครับ สองหก หนึ่งหก ถ้าตรงนี้ได้น่าสนใจเจ็ดแปด เจ็ดแปด แต่มันก็มีแค่นี้เนาะอืม ถ้าเหมือนในปีที่แล้วถ้าจะสลับกันเนาะเพราะว่าในปก ปกแรงงานก็ออกเหมือนในปีที่แล้วนะครับอ่ะลองดูถ้ามันออกเหมือนในปีที่แล้วนะครับก็ต้องเป็นศูนย์เก้า ศูนย์เก้าสามเก้า เนี่ย อ่ะลองซื้อติดไปดูแล้วกันนะครับคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะจะไปหลายตัวนะครับนี่ก็หรืออาจจะไปเปรียบเทียบกันนะครับกับในสูตรก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับเนาะ สูตรก่อนหน้านี้ที่เป็นสูตรปกพยัญชนะเนี่ย นี่นะครับสูตรนี้เลย ซึ่งก็นำพืชมงคลนี่แหละนะครับมาจับก็ถ้าไล่มาตั้งแต่ในปีปีห้าเก้าเนาะก็ก็เข้ามาแทบทุกๆปีเลยนะครับที่เป็นปกพืชมงคลนะฮะเนี่ย ก็ไล่ไล่ตามพยัญชนะไปนะครับนำนะครับ หลักหน่วยนี่แหละมาเป็นในเลขเด่นนะครับมาลดแต้มซึ่งในล่าสุดก็มาถึงชอช้างนะก็เป็นศูนย์นะครับศูนย์ลดแต้มเนี่ย ก็เหมือนในปีที่แล้วนะครับ ชุดเดียวกันเลยนะฮะ เนี่ยสูตรนี้ปีที่แล้วก็หลายท่านก็ถูกกันไปนะครับในในในสูตรนี้นะแล้วก็ล่าสุดนี่แหละ เนาะลองดูแล้วกันนะครับปีที่แล้วมาเก้าปีนี้ก็อาจจะเก้าอีกไหมนะก็ก็มีโอกาสนะครับที่จะเป็นไปได้นะครับเพราะว่า เนี่ย ปีหก ห้าเก้ากับหกศูนย์เนี่ยมันก็คล้ายๆกันนะครับห้าเก้านี่ก็มาเก้า เก้าแปดนะครับแล้วก็ อันนี้ก็มาเก้าหนึ่งเนาะมีมีเก้าก็มาเก้าเหมือนกัน นะครับแถมยังตัวไม่ซ้ำกันเลยนะครับ นี่เก้าแปดมาเก้าหนึ่ง แล้วพอมาอันนี้เหมือนกันเลยนะครับนี่เก้ากับศูนย์เหมือนกัน นะครับแล้วมาเก้าเก้าเนี่ย ก็ไม่ซ้ำกันเลยเนี่ย เหลือเก้าศูนย์ที่ยังไม่ออกนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับเพราะว่ามันก็มีนะครับมีมีมีอยู่ในปกอยู่เนาะปกที่ลายเซ็นเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะในเหมือนกันกับในปีนี้อ่ะปีนี้มันอาจจะไม่ใช่เก้ามันอาจจะเป็นหกก็ได้นะครับถ้าเหมือนในปีนี้อ่ะมันอาจจะสลับกันอยู่ในตรงนี้แหละนะเพราะว่าหลายๆงวดก็ไม่แน่นะมันมันมันชอบเอาตรงข้างหน้านี้มาออกในงวดถัดมานะครับก็ลองนำไปจับแล้วกันนะครับบางทีหวยออกมาแล้วนี่ก็อาจจะไม่มีนะครับในนี้เลยก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับใครชอบก็ซื้อก็ติดก็จับไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวในคลิปถัดไปเดี๋ยวมาส่องนะครับในปกสลากกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยนะครับเห็นตรงนี้แหละนะตรงคอตรงเนี้ยนะครับเห็นหลายตัวอยู่นะครับเนาะหรือจะซื้อตามผมนี่อ่ะก็ลองดูแล้วกันนะเผื่อจะถูกรางวัลที่หนึ่งไปด้วยกันนะครับซื้อตอนนี้ในในแอปน่าจะมีอยู่นะครับหกตัวเนาะอ่ะยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในปกสลากวันพืชมงคลอ๋อวันพืชมงคล มีหกสี่เนี่ยหกสี่หกห้าหกหกก็ไล่ตามสถิตินะฮะนี่ แต่หลังๆสองปีติดๆก็มีศูนย์ในหลักสิบเนาะอืมนะฮะ มีหนึ่ง สองปีติดๆมีศูนย์ สองปีติดๆแสดงว่ารอบเนี้ยนะครับ ศูนย์ อ่ะแต่ศูนย์มันมาแล้วปีนี้ ก็อาจจะเป็นเก้ากับสามเนาะอืมในปีนี้อาจเป็นเด่นเด่นเก้าเด่นสามหรืออาจจะออกนั่นแหละสามเก้าเก้าสามเนาะเออก็เป็นได้นะครับคนบางท่านท่านคุณน้อยก็อาจจะซื้อไปสามเก้าสามหกนะยังไงก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆแล้วกันนะครับเนาะยังไงก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ